เขตหนึ่ง หมอลำเพลินกลุ่มส่งเสริมจัดการศึกษา มาในมือนี้ ขอสิมาเฮ็ดให้มวนซื่น ถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนในมือนี้ ขอให้ลุกขึ้นฟ้อนไผบ่ฟ้อนขอให้เป็นหนอนเด้อ แม่
ตีแกนกันได้นั่นน่ะ เอ้ยแฟนเพลงคือปวดแต่ว่า
บัดนี้ กสิแนะนำคณะหมอลำเพลินในมือนี้ กะพาลูกมาทั้งสี่คน
สัมผัสดีเนอกก่อน สัมผัสสัมผัสในใช้ได้เลย โอ้ยอย่าขอไล่แฟนก่อนล่ำได้ละ
คณะหมอลำนี้มีชื่อว่า เค เอส วัน The First เด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ เอาลูกเฮ็ดเครื่องอ่าสัญลักษณ์ เค เอส วัน The First ไม่พี่น้องเพิ่นมองในลูกเอ้ย มีแต่สาวสาว
ขณะนี้เป็นการอ่านไทยผสมพร
มีแต่สาวสาวสะเกิดสะเกิด ขันบ่เสื้อให้มาเมืองมาแย่งเด้อพี่น้องเอ้ย
อ้าวเบิ่งเอาเด้อไทยเฮา
สาวใช้ไรผู้นี้ คือพอออกกลุ่มส่งเสริมจัดการศึกษาเด้อ
สัมผัสแจ๋วอีหลีสัมผัสก่อน
คน อา ที่หนึ่ง ชื่อว่าลุงนภา ปานาสุธิ เพิ่นเฮ็ดงานวันเด็ก ในวันที่สิบสองมกรานี่เด้อพี่น้อง
เอาเอาลงให้มันได้ลงให้มันได้เด้อมันนี่
คนที่สองคือคุณกิตตาพร ผู้นี้เพิ่นละเฮ็ดงานแอลดีเด้อพี่น้อง ศิลปะหัตถกรรมมีชื่อเสียงโด่งดังก็คือว่าในราคา อีกคนหนึ่ง คือคุณวชิราพร อันนี้ก็ปอดยาเสพติดเด้อพี่น้องเอ๋ย
โอ้ยอ่อนซ้อนเลยเนาะ
ผู้สุดท้ายนี่ก็เป็นผู้สาวสวยทั้งสาม คือคุณวิเชียรผู้ผาสุกเด้อพี่น้องเอ๋ยเพิ่นเจ้าแม่ลูกเสือ เพิ่นกะเมื่อยมาเมื่อยเมื่อยอบรมมาสองรุ่นจึงจะขอกำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องตบมือสวดสวดในกลุ่มส่งเสริมจัดการศึกษาเนี่ยค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ
โอ้นี่ละมองสีได้ฟ้อนมาที่นี่เอาฟ้อนได้ละไปตานี่ฟ้อนได้ละยัง
มามือนี้ก็มารวมใจรวมพลัง สนองนโยบายงานปีใหม่
เอาปูสาดเด้อทั้งหน้าปูสาดเด้อหมอลำเขาว่า
ขอ ให้ทุกท่านมวนซื่นโฮแซว แอวระบำลำฟอน การแต่งกายของหมอลำก่อนประยุกต์ หาเพื่อฟุก ได้แนวดีดี มือเพื่อไม่ตีท่านพออชนะทิพย์ ผู้มีแนวคิดอันก้าวไกล ให้วิไลบันเทิงเชิงวิชาการ ส่งยีนเข็มขัดขาว เสื้อก๊อกหลากหลายสี ปีใหม่นี้ ขอให้อยู่ดีมีแห้งฮักแพงกันเด้อพี่น้องเอ๋ย
โอ้อ่านทางใส่ก่อนกับใส่แค้นก็เป็นเนาะ
บัดนี้ กันมาสมควรแล้ว สิขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง มายาวยาวน้ำกันเด้อ
เอายาวแต่นี่หมอแค้นเอายาว
ยาวลูกยาวเชิญค่ะเชิญค่ะ ออกมาเด้อค่ะ
โอ้ยว่าไอ้ฟอน ไอ้ฟอนนั่นเลยนะค่ะ